อยู่ในแบบ Meme sea นะวันนี้เราก็จะมาสอนหาดาบโยรุนะ โยรุจะอยู่ เกาะโมอายประมาณเรื่อยเท่าไหร่ เท่าไหร่คิด ก็จะถึงมืด ดาบโยรุที่เราจะไปหาอยู่ในเกาะ โมอาย ไอ้ น่าเบื่อพวกลาข้าวหัว สมุนปากกาไว้ที่สมุน เลือดโลของ ตายอยู่แล้ว มาเกิดในเกาะมาลีน ถ้าไปหาทางไปไม่เจอนะให้มาที่เกาะมาลีนนะแล้วก็ มันจะมาตรงนี้ ให้คุณมาประตูวับประตูที่สองมันจะเป็นรูปโมอายนะ ถ้าคุณจะมาวับอยู่ตรงนี้ให้คุณตามผมมา โมอายนี่โมอายให้เราตีบอสโมอาย จะรับ quest ไม่รับก็ได้นะจะ ไม่ได้ใช้ดาบปกติตี ตีใช้ดาบจริง ของไม่มีด้วยนะประเด็นของไม่มีด้วย ไม่ได้อะไม่ได้ ตัดไปตอนได้เลยก็ได้ อันนี้เป็นหมวกมูอายนะที่ผมได้มา โอกาสตกสองอย่างก็จะเป็นหมวกมูอาย อ่า ลูกไฟพิเศษบอสโยรุ อันนี้คือไม่ได้ไฟแต่ได้อันนี้มา เฮ้ยนี่มันแมวนี่หว่า ไฟ เอาดาบนารูโตะไปตบแม่งเลยโคตรแรง อีกหนึ่ง quest มา ไม่ได้เปลี่ยนดาบ นี่ไงได้นิกเมมเมอร์มาแล้วนะ ตามผมมาเลยนะมาที่จุดเดิม ตามมา แล้วก็ให้มาตรงนี้มันจะมีทางเข้า มามันจะอยู่ตรงนี้มันจะมีทางดินอยู่ให้เดินเข้าไป แล้วกดจิ้ม ขายนี้มันก็เกิด ตามผมมาเลยนะ ข้ามไปฝั่งนี้ แล้วจะเห็นในตรงนี้ที่มันเป็นรูปโคลอสเซียมตรงนี้ แบบนี้ แล้วให้เราเนี่ยพุ่งตรงมาตรงนี้แล้วก็ตีได้เลย รับหนึ่ง quest พอ โยรุอ่ะ ตีได้เลยนะ ถามว่าตียากไหมก็ไม่เท่าไหร่ ต้องจะเวลเท่าไหร่ก็ตี ถ้าผมตีตอนเวลเต็ม อ่ะ skill หนึ่ง จบไปแล้วนะ แล้วก็มาดูที่พัมกิน แล้วก็มาดูที่สองอย่างนี้ สองอย่างนี้ใช่ไหม แล้วแบบบินให้บินมาเลยถ้าคนเนี่ยอยู่เกาะมาลีมันมีสองเกาะนั้นมันจะอยู่ใกล้ๆกัน แล้วก็เจอกับเกาะนี้ อันนี้เป็นเกาะอะไรสักอย่างผมไม่รู้ผมไม่แน่ ดิ บอกอย่างนี้ แล้วหาของแต่งตัวแบบนี้ มาตรงนี้ แล้วก็มันจะใช้ตังค์สามจุดห้าล้าน สามจุดห้าล้านกับอ่า โปเตโต้ มันฝรั่งหน้าขน ซึ่งมันหาจากการตีบอสตัวนี้ มันต้องใช้เอาไฟเอาไฟหาจากไหนตามสูตร หาจากการตีบอสของตัวนี้เดี๋ยวพี่หาดู ดรอปยากไหมก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ออกเลยวะ โอกาสออกสิบเปอร์เซ็นต์ จบ ผมต้องใช้ดาบในการ ถ้าดูมีดาบนี้ก็ใช้ได้นะ ถ้าได้ตีแล้วได้เลยแล้วกันถ้าได้มันจะเป็นออฟไฟ แบบนี้ อืม โอเคได้เท่าไหร่ เพราะว่าได้แล้วได้แล้วก็ให้มาตรงนี้ กดสี่ แล้วก็ quest ก็ได้แล้วแต่ได้แปดร้อยทันที สอง quest อ่ะ แล้วก็มีโอกาสได้ ของแต่งกายหรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้ โอกาสได้ดาบมั้งหรือไม่ก็ของแต่งกาย อ่า ตีแล้วมันจะมีดอกขึ้น ระหว่างมันฝรั่งกับ อ่าของของมันที่มันดอก ผมคิดว่ามันดีกว่า มันก็เกี่ยว อันนี้ก็คือไม่ได้นะแต่ถ้าเราตีแล้วจะได้ อ่า อมองอัด อมองอัดหาจากไหนหาจากเกาะ หาง่ายกลับไปเกาะเดิม ตรงนี้เกาะมาลีนอมองอัดหาที่ไหน ถ้าไม่อยากไปไหนมาไหนไปแค่เกาะมาลีนพอ อมองอัด แล้วก็จะเห็นรูปอมองอัดแล้วก็เข้าไป อมองอัดเกิด ก็คือมันจะเป็นต้องเสกอมองอัด แต่พวกพี่ไม่เสก ผมไม่เสก มันจะเป็นของแต่งกายเป็น ยากไหมเหมือนว่า ที่ มันจะได้แล้วบางอันยังไม่ได้ก็คือก่อน นะอืม มันน่าจะแรงกว่านะ ไม่อยากมีเรื่อง